สวัสดีครับแตงโมลง ปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามข่าวสารในวงการฟุตบอลนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก่อนเริ่มต้นที่นัดชิงแชมป์เจ้าอาเซียนเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเราได้ข่าวดีสำหรับวงการฟุตบอลไทยนะครับนั่นคือโควต้าในการแข่งขัน AFC Champions League Elite และ AFC Champions League 2 นั่นเองนะครับยืนยันอย่างเป็นทางการครับแซงจีนเรียบร้อยขึ้นอันดับ 3 เอเชียนะครับครั้งแรกนะฮะที่ AFC ประกาศสโมสรไทยเนี่ยได้สิทธิ์ครับ2+1+1 เข้าร่วมการแข่งขันรายการเอเชียนั่นเองนะครับคือล่าสุดเนี่ยจากการประกาศมาสมาพันธ์นะครับฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า AFC เนี่ยประกาศผล AFC Club Competition Ranking นะครับเพื่อจัดสรรโควต้าเนี่ยให้กับแต่ละชาติที่จะได้เข้าไปแข่งในเอเชียเนี่ยถือว่าไทยทำได้ดีนะอันนี้ก็ต้องยกเครดิตให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับที่สร้างปรากฏการณ์นะครับเพราะว่าเป็นทีมที่เข้ารอบได้ลึกที่สุดแล้วก็เป็นทีมที่โชว์ฟอร์มการเล่นได้อย่างแข็งแกร่งจริงๆครับปรากฏว่าไทยของเราครับตอนนี้เนี่ยยืนยัน 100% นะครับแซงจีนขึ้นมาอยู่อันดับ 3 ของโซนเอเชียตะวันออกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติเลยนะครับและยังเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนอีกด้วยโดยส่วนหนึ่งเนี่ยก็แน่นอนแหละครับความดีความชอบก็อยู่ที่สโมสรที่ผ่านเข้ารอบลึกๆบุรีรัมย์ยูไนเต็ดผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับรวมถึง True Bangkok นะครับอันนี้ก็ลืมไม่ได้นะการท่าเรือเมืองทองทั้ง 3 ทีมสามารถผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย AFC Champions League 2 ด้วยคือถ้าทีมของเราไปแล้วเราตกรอบหมดเนี่ยมันจะส่งผลแย่มากๆนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยทุกทีมก็ได้ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีที่สุดแล้วในฐานะสโมสรจากประเทศไทยก็ส่งผลให้ตอนนี้เนี่ยเราจะได้โควต้าที่เพิ่มขึ้นในฤดูกาล 2026/2027 ซึ่งทาง AFC ยืนยันมาแล้วนะครับว่าไทยจะได้ไป 4 ทีมเอ้าเฮกันเลยครับตอนนี้ 1 เลยนะครับ AFC Champions League Elite รอบแบ่งกลุ่มเข้าไปรอบแบ่งกลุ่มเลย 2 สโมสรหูยอย่างโหดอะนะจะไปเจอกับเสือสิงห์กระทิงแรดอะที่มีการจับคู่ 8 เกมนะเจอกับแชมป์ทั้งนั้นแชมป์รองแชมป์ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของคาวาซากิฟอนตาเล่เจอกับทางด้านของเซเลโซอะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับแล้วก็จะเข้าไปเล่น AFC Champions League Elite รอบ Play-off อีก 1 สโมสรรวมไปถึง AFC Champions League 2 อีก 1 สโมสรนั่นเองนะครับขณะที่ฤดูกาลถัดไปเนี่ยเรายังได้ 3 ทีมเหมือนเดิมนะChampions League Elite เนี่ยรอบแบ่งกลุ่มแค่ทีมเดียวครับแล้วก็ Play-off 1 ทีมถ้าอยากจะไป 2 ทีมก็ต้องผ่านรอบ Play-off ให้ได้ แล้วก็แชมเปี้ยนส์ลีก2อีก 1 ทีมนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่ารอผลพลอยได้จากลีกอื่นแล้วกันนะที่ไม่ผ่านค่าสัมประสิทธิ์หรือว่าไม่ได้ตอบตกลงที่จะมาร่วมเล่นเนี่ยก็ไม่แน่อาจจะมีบุญหล่นทับได้อีกทีมหนึ่งเหมือนฤดูกาลนี้นั่นเองนะครับส่วนอีกข่าวหนึ่งนะครับที่น่ายินดีไม่แพ้กันเลยนะครับนั่นคือเด็กไทยครับมีโอกาสสะเทือนบราซิลแล้วครับแล้วไม่ได้ไปเองด้วยนะครับมีสุดยอด super agent ที่เคยเป็นถึงนักฟุตบอลระดับตำนานของไทยลีกพาไปนั่นก็คือดิโอโก้ หลุย ซานโต้ครับพาเด็กไทยไปฝึกฟุตบอลที่บราซิลแล้วครับอันนี้ก็มาจากทางด้านของสายเลือดบอลไทยนะครับเขาบอกว่าดิโอโก้เนี่ยพาเด็กไทยไปฝึกฟุตบอลที่บราซิลเดสปอร์ติโวบราซิลนะครับโอ้โหต้องบอกว่าเขาโพสต์เอาไว้นะครับว่าวันนี้มีความสุขมากที่ได้พาน้องธีรพัฒน์มาฝึกฟุตบอลที่บราซิลกับสโมสรเดสปอร์ติโวบราซิลซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่คิดเอาไว้เมื่อ 2-3 ปีก่อนหวังว่าน้องธีรพัฒน์จะมีความสุขที่บราซิลเหมือนที่ผมมีในประเทศไทยคือแน่นอนแหละครับถ้า connection ในวงการฟุตบอลไทยกับนักเตะต่างชาติเนี่ยมันสามารถเชื่อมกับเอเจนต์หรือว่าบางคนเป็นเอเจนต์เองสามารถที่จะส่งเด็กไทยไปฝึกยังต่างประเทศได้เนี่ยโอ้โหอันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆแล้วมันไม่ใช่แค่บราซิลนะจริงๆ connection มันมีทั้งสเปนมีทั้งเบลเยียมมันสามารถไปได้หมดนะครับแต่แน่นอนแหละครับก็ขึ้นอยู่กับว่าทางครอบครัวเนี่ยอาจจะต้อง support หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปถามดิโอโก้นะว่ามันเป็นแบบไหนยังไงนะครับซึ่งโปรเจกต์นี้มันได้เริ่มขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับนักเตะไทยไปฝึกที่บราซิลถ้าหากว่าประสบความสำเร็จแน่นอนละครับโอ้โหเก่งกาจแน่ๆปัจจุบันดิโอโก้เขาเป็นเอเย่นต์ฟุตบอลเต็มตัวนอกจากพานักเตะบราซิลมาแข่งในไทยแล้วตอนนี้ขยายตลาดครับพานักเตะเยาวชน ไทยเนี่ยไปฝึกที่บราซิลด้วยแล้วก็เซ็นสัญญากับสโมสรท้องถิ่นถ้าเป็นไปได้ต้องบอกว่าสามารถดูผลงานนะของดิโอโก้ได้ก็เขามี IG ที่เป็นแบบเอเจนต์ของเขาอยู่เนี่ยก็ไปติดตามมาได้หรือว่าไปติดตามผลงานส่วนตัวของแกได้นะครับสำหรับสโมสรเดสปอร์ติโวบราซิลเนี่ยที่น้องธีรพัฒน์ไปฝึกเนี่ยทีมชุดใหญ่อยู่ในระดับดิวิชั่น 3 ของรัฐเซาเปาโลมีบริษัทจีนอย่างซันตงหลู่เหนิงกรุ๊ปเป็นเจ้าของแม้สโมสรเดสปอร์ติโวบราซิลเนี่ยจะเป็นทีมระดับดิวิชั่น 3 ของรัฐนั้นเนี่ยนะครับแต่ทีมชุดเยาวชนได้ลงแข่งขันกับทีมใหญ่อย่างซานโตสเซาเปาโลโบตาโฟโกโครินเทียนและก็อีกมากมายนั่นเองนะถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วกันจริงๆเนี่ยไม่ต้องไปถึงบราซิลก็ได้นะถ้ายังโอกาสมันยากไปญี่ปุ่นไปเกาหลีไปใกล้ๆเนี่ยครับไปทางด้านของเบลเยียมไปสเปนอย่างเงี้ยมันสามารถทำได้นะแต่แน่นอนแหละครับมันก็อาจจะมีเรื่องของ budget ด้วยนะอันนี้ต้องดูว่ามันมีใครสนับสนุนไหมหรือว่าเป็นเอเจนต์หรือเปล่านะครับ ขณะเดียวกันครับความพร้อมของการแข่งขันรายการชิงแชมป์อาเซียนหรือว่า Shopee Cup นะครับในค่ำคืนนี้เนี่ยต้องบอกเลยครับว่าเป็นการดวลเดือดจริงๆแล้วครับและก็มีการมาประกาศความพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับจะเป็นบุรีรัมย์หรือว่าจะเป็นยอดทีมจากเวียดนามคืนนี้ได้รู้กันนะครับนัดแรกครับก็เสมอกันมานะครับโดยความพร้อมก่อนเกมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยทางออสมารอสเนี่ยนะครับก็มาเปิดเผยพร้อมกับกัปตันทีมอย่างธีราทรบุญมาทันเนี่ยนะครับซึ่งเฮดโค้ชเนี่ยบอกว่าก็รู้สึกยินดีนะครับที่ได้เข้ารอบชิงชนะเลิศรายการนี้เป็นรายการระดับนานาชาติและก็ต้องบอกนะครับเป็นการช่วยกันผลักดันนะครับการยกระดับวงการฟุตบอลอาเซียนหลายๆทีมนี่ก็ได้พัฒนาจากรายการนี้ซึ่งเกมก่อนหน้านี้นะครับทางเฮดโค้ชบุรีรัมย์ได้บอกนะครับว่ารู้แล้วว่าคงอันฮานอยเนี่ยจะเล่นแบบไหนอย่างไรนะครับและได้เตรียมทำการบ้านในการเตรียมทีมมาเรียบร้อยนะครับในการรับมือกับเกม pressing สูงของคงอันฮานอยเนี่ยนะครับต้องบอกเลยครับว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่อึดอัดในช่วงครึ่งเวลาแรกแต่สุดท้ายแล้วบุรีรัมย์ก็สามารถแก้ไขได้ในช่วงครึ่งเวลาหลังในเกมแรกเนี่ยนะครับส่วนเกมนี้เล่นในบ้านทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมแน่นอนครับนี่คือบ้านของเราและบุรีรัมย์จะทำให้ดีที่สุดจากเกมแรกเนี่ยเห็นเลยว่าจุดอ่อนของทีมคงอันฮานอยอยู่ตรงไหนและจุดแข็งพวกเขาคืออะไรซึ่งเกมนี้เนี่ยถ้าหากว่าทางคงอันฮานอยยังเล่นแบบเดิมเนี่ยบุรีรัมย์สามารถที่จะเอาชนะทางทีมเวียดนามได้อย่างแน่นอนซึ่งทางเฮดโค้ชบุรีรัมย์ก็ยังพูดต่ออีกนะครับว่าช่องว่างที่มันเกิดขึ้นจากการ pressing ของเวียดนามเนี่ยมันมีมากมายเหลือเกินซึ่งตรงนี้พวกเขาจะต้องระวังเอาไว้ให้เป็นอย่างดีขณะกัปตันทีมอย่างธีราทรบุญมาทันก็ตอบคำถามสื่อนะครับเกี่ยวกับความคาดหวังของเกมนี้บอกว่าตอนนี้ทีมบุรีรัมย์พร้อม 100% และพร้อมที่จะลงสนามไปเล่นเกมนี้สำคัญมากๆและเชื่อว่าจะคว้าแชมป์ได้นะครับการเล่นในบ้านเนี่ยต้องบอกว่าของทีมเวียดนามดุดันแต่พอมาบ้านของบุรีรัมย์อาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้ซึ่งเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่ตัดสินชี้ชะตาวัดว่าใครจะเป็นแชมป์ล่ะครับซึ่งแน่นอนผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไร90นาทีหรือว่าต่อเวลาหรืออาจจะยาวไปถึงจุดโทษก็จะได้รู้กันซึ่งธีราทรบอกว่าเชื่อว่าเกมในวันนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่สำคัญมากๆและแฟนบอลจะเข้ามาเชียร์กันเต็มสนามนะฮะเพื่อกดดันแฟนบอลคงฮันฮานอยและเชื่อว่าจะเก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอนขณะที่ทางฝั่งผู้มาเยือนมาโน่โพกิ้งนะครับเปิดเผยว่าเกมนี้ไม่น่าจะมีอะไรแตกต่างจากเกมแรกซึ่งเกมแรกลูกทีมของเขาทำผลงานดีอยู่แล้วสู้เต็มที่หวังว่าเกมนี้จะสนุกและก็พร้อมที่จะลงสนามกันแล้วไม่มีนักเตะคนไหนได้รับบาดเจ็บและหวังว่าสุดท้ายพวกเขาจะเก็บชัยชนะได้ ขณะที่ซุปตาเวียดนามอย่างเหงียนคงไฮทีมเราเตรียมทีมมาเล่นเป็นอย่างดีหวังว่าจะได้ผลการแข่งขันที่ดีกลับไปซึ่งทุกคนอยากจะคว้าถ้วยอันนี้เอาไว้ที่เวียดนามส่วนเรื่องเสียงวิพากษ์วิจารณ์เสียงเชียร์จากแฟนบอลไทยนะครับหรือว่าในสนามเนี่ยที่มันจะแตกต่างออกไปไม่มีอะไรจะต้องกังวลขอแค่มีแฟนบอลเข้ามาดูบอลและสร้างบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับส่วนผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรคืนนี้รู้กันนั่นเองนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ